โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็บูธที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือแบรนด์ Solar ฮะซึ่งเขาจะขายในส่วนของตัวรถ Family Bike นะครับพิกัด 125 cc แต่รอบนี้เนี่ยจะมีพิเศษเพิ่มมาครับคือเขาทำตลาดในส่วนของรถ EV ขนาดเล็กด้วยเดี๋ยวพามาดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับแล้วก็นี่คือรถใหม่ของบูธ Solar นะครับจะประกอบไปด้วยตัวไฟกลมครับรหัส Groove นะครับที่จะมีการปรับปรุงใหม่ทั้งในส่วนของตัว Groove Urban นะครับ Groove Urban ฮะก็คือจะเห็นได้ว่าไฟ LED ของเขาครับจะปรับใหม่นะมีเบ้าโคมโปรเจคเตอร์ครับอยู่ตรงกลางทางด้านในตรงนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันระบบเบรก CBS เข้ามาครับก็คือ Combine Brake ที่เพิ่มเข้ามา ระบบเบรกของทั้ง 3 คันนี้ 3 รุ่นนี้นะครับที่ถือเป็นไฮไลท์จริงๆเลยครับนอกเหนือจาก CBS ก็คือว่าการที่เขามากับดิสเบรกทั้งทางด้านหน้านะครับแล้วก็ทางด้านหลังเลยนะต้องบอกก่อนว่ารถในสไตล์แบบนี้นะครับ มักจะมากับดิสเบรกหลังดรัมครับแล้วก็ จานดิสหน้าเนี่ยจะทำงานร่วมกับปั๊มลูกสูบเดี่ยวถูกไหมครับแต่ว่า Solar ครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยครับ Groove 125 จะให้ในส่วนของปั๊ม ดิสหน้าคู่มาเลยนะฮะด้านหลังก็เป็นจานดิสด้วยเช่นเดียวกันจุดนี้ครับก็เลยเป็นจุดขายในเรื่องของระบบเบรกนะครับที่เพิ่มเติมจาก การให้ CBS เข้ามา รวมไปถึงตัวลายกราฟิกสีปีใหม่นะครับนี่ฮะก็จะมีสีน้ำเงินสีเทา แล้วก็ตัวสีฟ้าที่อยู่ทางด้านหลัง ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Groove Urban หลักๆก็คือเพิ่ม CBS ปรับไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็สีใหม่โดย ค่าตัวของเขานะครับจะเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ 449 นะครับผม แล้วก็ใครสนใจรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยก็มาดูได้ที่บูธนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมพามาดูตัวที่เป็นยกสูงครับก็คือตัว Groove Cross นะครับจะมีการยืดในส่วนของตัวโช้คอัพขึ้นมาฮะแล้วก็ปรับในส่วนของตัวล้อตรงเนี้ยครับยางนะครับให้มันเป็นแบบยาง trail มากยิ่งขึ้นคือสามารถขี่ลุยได้ดียิ่งขึ้นครับโดยทิศทางของเขาก็คือจะยังเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์มาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีตัวฟังก์ชันระบบเบรก CBS เพิ่มเข้ามาซึ่งตัว Groove Cross นะครับราคาเริ่มครับจะขยับขึ้นมานะครับอีก 2,000 อยู่ที่ 469 นะครับ และตัวนี้ฮะเป็นตัวที่ตกแต่ง แคมปิ้งนะครับก็คือจะมีการใส่ของแต่งเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น ตัวชิ้น นี่ครับอลูมิเนียมแผ่นโลหะทางด้านหน้าตรงนี้นะครับตะแกรงหน้า แล้วก็ตัวตะแกรงที่เป็นกาดกันในส่วนของไฟหน้าและตะแกรง ทางด้านท้ายนะครับก็คือจะถอดในส่วนของตัวเบาะท้ายออกไปนะครับแล้วก็ติดตั้งเป็นตะแกรงสำหรับรัดสัมภาระครับตัวนี้ Groove Cross Camp นะครับราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกครับอยู่ที่ 499 นะครับก็คือ 50,000 ทอนร้อยครับสำหรับรายละเอียดโปรโมชั่นอย่างที่บอกเลย มา ดูมารับชมตัวจริงกันได้ที่บูธเลยนะครับ และนี่ฮะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือว่าทาง Solar ได้มีการจำหน่ายในส่วนของรถ EV Bike นะครับต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 รุ่นนะครับผมประกอบไปด้วยรุ่นที่ชื่อว่า Brick ตัวนี้ครับ จริงๆต้องบอกว่า Brick พื้นฐานก็คือคันนี้นะครับผม อันเนี้ยเป็นพื้นฐานเลยแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีการเพิ่มในส่วนของของแต่ง เข้ามานะครับอย่างตัวบังลมทางด้านหน้าครับชิ้นนี้แล้วก็ตัวกล่องตรงกลางนะครับทำให้มันดูเต็มยิ่งขึ้นแล้วก็ เรียกว่ากล่องทางด้านท้ายตรงนี้ด้วยครับกล่องด้านท้ายตรงเนี้ยก็เป็นเหมือน พนักพิงหลังกันตกไปในตัวนะครับสำหรับรุ่น Brick ครับแล้วก็ ขยับ ขึ้นมาดูทางด้านหลังนะครับชื่อรุ่นว่า Navi นะครับทรงก็คือ เหมือนกับตัว Brick แต่ว่าทำให้มันเรียกว่าลุยได้ มากยิ่งขึ้นนะครับจากการใส่ ตัวยางของเขานะครับก็จะดูลุยได้สมบุกสมบันขึ้นมาอีกนิดนึงครับแล้วก็เรื่องของการตำแหน่งวางโช้คนะครับจากตัว Brick เนี่ยจะเป็นวาง แนวตั้งนะครับ ตัว Navi นี่ครับเขาก็คือจะวางแบบนอนทะแยงเฉียงๆมาในลักษณะแบบนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น Navi ที่ใส่ชุดแต่งมานะครับอย่างพวก Crash Bar ตะแกรง ไฟหน้าตะแกรงทางด้านหน้ารวมไปถึงมีการติด โครง ทางด้านหลังขึ้นมาเพื่อยึดเบาะคนซ้อนมาให้ด้วยครับและแน่นอนก็ต้องมีในส่วนของตัว พักเท้าคนซ้อนมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเพจ ตกแต่งเพิ่มนะครับทางด้านหลังปิดให้มันดูแบบเต็มมากยิ่งขึ้น กับรุ่นสุดท้ายเลยก็คือชื่อรุ่นว่า เอวานะครับเอวาก็คือ เหมือนกันเลยฮะจะมีตัวตกแต่งเพิ่มขึ้นมากับตัวที่เป็นพื้นฐานนะครับคันนี้ก็คือจะเป็นรถที่เรียกว่ามีชิ้น บังลมหน้า ขึ้นมาในตัวแล้วนะครับ เป็นแนวแบบพวกรถสกูตเตอร์ทั่วไปส่วนทางด้านท้ายตรงนี้ครับก็จะดูแบบโล่งๆไปหน่อยนะสำหรับตัวธรรมดาแต่เขาก็จะมีตัวพักเท้าคนซ้อนขึ้นมาให้ครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถติดตั้งนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมได้ก็คือเนี่ยครับ โครงเหล็กทางด้านท้ายขึ้นมาเพื่อ ให้มีเบาะของคนซ้อนเพิ่มขึ้นมาได้ครับและตัวนี้ก็จะมีติด ตะแกรงทางด้านหน้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับรุ่น AVA ก็ รถ EV ทั้ง 3 รุ่นนี้ครับราคาเริ่มต้นต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเริ่มไม่ถึง 30,000 นะครับอยู่ที่ เพียงเท่านี้เท่านั้นครับ289นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะว่ามันจะมีตัวตกแต่งเพิ่มขึ้นมาครับอย่างรุ่น Pro ที่จะมีกล่องด้านหลังนะครับกล่อง หน้ากล่องตรงกลางแล้วก็ตัวชิ้นบังลมเพิ่มขึ้นมานะครับราคาก็จะปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยส่วนรุ่น Navi ครับก็จะแพงขึ้นมาจากตัว Brick ขึ้นมาอีก 1,000 นะครับสำหรับตัว Standard เริ่มต้นนะแล้วก็ตัว Pro ก็คือตามที่ผมได้บอกไปครับว่าเขาจะมีการ ใส่ของแต่งเพิ่มขึ้นมาอีกครับ และรุ่น AVA รุ่นสุดท้ายนะครับราคาจะเท่ากันกับตัว Navi เลยนะครับสำหรับรุ่น Standard ก่อนที่จะขยับเพิ่มปรับราคามาในรุ่น Pro ที่มีการติดตั้งของแต่งครับ รายละเอียดของรถ EV ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยครับเท่าที่เข้าใจนะครับ เขาจะใช้แบตเตอรี่ 1 ลูกซึ่งสามารถยก swap ได้ก็คือเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับขนาด 48 โวลต์ 24 แอมป์อาวร์ และเคลมการใช้งานนะครับว่ารถทั้งหมดเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 65 กิโลเมตรนะครับระยะทางวิ่งได้ไกลสุดต่อการชาร์จประมาณ 65 กิโลเมตรถ้าวิ่งด้วยความเร็วช่วงประมาณสัก 25 ถึง 30 ราวๆนี้นะครับเพราะว่ารถทั้งหมดเนี่ยเขาจะวิ่งได้ top speed สูงสุดอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับย้ำอีกทีหนึ่งว่ารถตรงเนี้ยไม่สามารถจดทะเบียนได้นะเอาไว้สำหรับใช้งานแบบสบายๆขี่ในเรียกว่าในหมู่บ้านในถนนปิดในซอยอะไรพวกนี้ครับคือรถทั้ง 3 รุ่นเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับกับดีไซน์ที่เรียกว่า cute cute cool cool แบบนี้ครับผม ปิดท้ายทางด้านท้ายกันอีกสักนิดหนึ่งครับตรงนี้ก็จะมีรถ Family นะครับที่เป็นดีไซน์แบบไฟเหลี่ยมครับชื่อรุ่นว่า Proud 125 นะครับแน่นอนครับตัวใหม่เนี่ยก็จะมี มาพร้อมกับระบบฟังก์ชัน CBS Combine Brake ให้เช่นเดียวกันครับซึ่งในงานนี้ที่เอามาโชว์ก็จะมีด้วยกัน2สีคือ ขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับกับค่าตัวเนี่ยเริ่มต้นเท่ากันกับตัว Groove Urban ครับคือ 44900 จบลงแล้วครับกับการพาชมรถในบูธ Solar ฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาดูตัวจริงมารับชมตัวจริงกันได้ที่บูธนะครับเพราะบอกเลยว่ารถ EV รุ่นใหม่แต่ละรุ่นของเขาเนี่ยครับดีไซน์น่ารักมากๆครับมาดูรายละเอียดโปรโมชั่นกันได้เลยนะบูธจะอยู่ติดกับบูธของ Alpha Volantis ครับในงาน Motor Expo ครั้งนี้ก็เอามาขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่บูธไหนกันต่อในงานนี้ครับวันนี้ผมพลลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ